สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชื่นชมลิซ่า BLACKPINK บริจาคเงินผ่านคุณพ่อช่วยเด็กยากไร้ในกัมพูชา ขยับเป็นสร้างมูลค่าลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK นอกจากจะสร้างประวัติศาสตร์ทุกวงการ จนหลายคนต่างชื่นชมแล้ว ล่าสุดร่วมบริจาคเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่ง ผ่านมาโก้ บรูชไวเลอร์ เชฟดังระดับโลก ซึ่งเป็นคุณพ่อของลิซ่า ให้กับองค์กรช่วยเหลือเด็กยากไร้ในกัมพูชา ทั้งนี้มาโก้ บรูชไวเลอร์ คุณพ่อของลิซ่าเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนองค์กรนี้มาโดยตลอด และยังเดินทางไปร่วมสอนทำอาหารกลางวัน เพื่อเลี้ยงเด็กๆในโครงการ รวมถึงปรากฏภาพความประทับใจร่วมกับเด็กๆ นอกจากนี้ลิซ่ายังได้ส่งข้อความให้กำลังใจถึงเด็กๆ ซึ่งทางองค์กรกล่าวเช่นกัน ว่าในวันหนึ่งพวกเราคงมีโอกาสได้ต้อนรับลิซ่า ลิซ่าได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะ ลิซ่าจาก BLACKPINK นะคะ ฉันยินดีที่ได้พบเพื่อนๆและแฟนคลับทุกคนในประเทศกัมพูชา โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนทุกคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของ PSE ในกรุงพนมเปญ ไม่ว่าความฝันในอนาคตของคุณจะเป็นเช่นไร จำไว้ว่าอย่ายอมแพ้ ต่อให้มีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตก็ตาม ในช่วงปลายปีตอนที่ยังเป็นศิลปินฝึกหัด ฉันเคยมีทั้งวันที่ดีและแย่หลายครั้ง แต่ฉันก็เอาชนะมันได้ด้วยความเข้มแข็ง ความพยายาม และพลังคิดบวกในชีวิต ขอให้ทุกคนโชคดีและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยรักลิซ่าค่ะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก ขอบคุณครับ